ข่าวดีครับ นายกหนูเตรียมแจกคนละครึ่งเฟสใหม่นะครับ อาจจะได้รับสูงสุดคนละ สามพันห้าร้อย บาทครับ ล่าสุดเนี่ยหลังจากที่ทางเรานะฮะได้รับนายกใหม่แล้วนะครับ ท่านก็บอกว่าจะมีการนะครับใช้สิทธิ์คนละครึ่งนะครับ โดยจะเริ่มทันทีนะครับ หลังแถลงนโยบายในรัฐบาลชุดใหม่นี้นะครับ ซึ่งรายละเอียดเนี่ยเป็นรายละเอียดคร่าวๆก่อนนะครับ จะใช้เหมือนกับยุคลุงตู่เลยคือคุณจ่าย ห้าสิบ รัฐบาลออกให้ ห้าสิบ นะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้นะฮะ ซึ่งจะใช้สำหรับการซื้ออาหารเครื่องดื่มสินค้าทั่วไป แต่สิ่งที่ใช้ไม่ได้คือสลากกินแบ่งซื้อไม่ได้ เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ซื้อไม่ได้ ยาสูบซื้อไม่ได้นะครับ คุณสมบัติเนี่ยจะต้องเป็นคนไทยนะครับ มีสัญชาติไทยอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป ไม่มีสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ แล้วก็เรื่องของเรื่องเนี่ยวิธีเข้าร่วมคือจะต้องลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์คนละครึ่ง ดอท คอม นะครับ โดยจะใช้สิทธิ์ผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังคือเหมือนเดิมกับเฟสก่อนเลยวิธีใช้นะครับ หลายคนคงรู้แล้วเนาะ แล้วก็การใช้สิทธิ์นี้นะครับ ประชาชนจะต้องใช้สิทธิ์ภายใน สิบสี่ วัน หลังจากได้รับ เอส เอ็ม เอส นะครับ ว่าคุณเนี่ยจะได้รับสิทธิ์คนละครึ่งเนาะ ซึ่ง จะใช้สูงสุดนะครับ ไม่เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อวันในส่วนที่รัฐบาลช่วยนะ รายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ก็คือว่าจะเริ่มทันทีหลังจากแถลงนโยบายในรัฐบาลชุดใหม่นี้ตอบเคชัดนะ คุณผู้ชมท่านใดที่รอลงทะเบียนคนละครึ่งนะครับ พิมพ์หมายเลขหนึ่งมาให้หน่อยเนาะ เผื่อถ้ามีวิธีการลงทะเบียนมาเมื่อไหร่สตางค์จะทำคลิปบอกคุณผู้ชมทันที ถ้าอยากดูข่าวสารสวัสดิการแห่งรัฐกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดียด้วยนะครับ ดูข่าวสิทธิและโครงการต่างๆจากทางรัฐบาล รวมถึงข่าวดัง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดีย ช่องสตางค์มีเดีย ช่องข่าวของคุณ